ทุกคนอย่าหาว่ายังุนอย่างนี้เลยนะครับห้องนอนน่ารักมากบรรยากาศเด็กเขาดูโฮสเทลเรากำลังจะข้ามแม่น้ําเจ้าพยาไปอีกฝั่งหนึ่งไปด้วยกันนะครับบรรยากาศเหมือนบ้านนะฮะทุกคนเราจะไปทางสะพานตักสินกันนะครับเพื่อจะไปบางรักนะครับแถวๆนั้นเพื่อจะกลับบ้านสุขุมวิทครับนี่ฮะทุกคนบรรยากาศนะฮะไม่ไม่ออกไมเยอะเองนะนี่คือ โฮสเทลนะฮะเด็กคอนโโฮสเทลน่ารักมากทุกคนบรรยากาศกันเองเหมือนอยู่บ้านนี่ะเข้ามาในซอย14ทับ1จเจริญน้อก็เดียวเราข้าแม่น้ำเจ้าพยาไปฝั่งหนูจะได้เห็นภาพชัดมุมสวยๆนะไม่ไกลจากที่นี่เลยทุกคนนี่ฮะเราก็เดินออกมาจากซอย14จเจริญนคร14ทับ1ทุกคน อยากให้ทุกคนมากรุงทนบุรีฝั่งทนเยอะๆมาไอคอนสยามมาดูน้องอ BTS สายสีทองมาหาของกินอร่อยๆหลายๆร้านเลยแล้วก็บรรยากาศของไอคอนสยามเขาจะไม่เหมือนห้างทั่วไปนะแล้วก็จากนี่หาเด็กเขาดูโฮสเทลก็ไปไหนสะดวกข้ามฝั่งไปนี่ฮาก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วทุกคนเป็นสะพานตักสินซึ่งก็จะมีรถไฟฟ้าคู่ขนานเดี๋ยวเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาให้เห็นๆกันเลยว่าข้ามถนนตรงนี้ไป เลี้ยวขวาก็จะมีทางข้ามลอดใต้สะพานตากสินเลย่ะเป็นถนนแล้วก็ทะลุเดินทะลุสวนป่าเฉลิมพระเกียรติไปก็จะแม่น้ําเจ้าพยาแล้วก็ข้ามฝั่งไปบางหลักตรงนั้นง่ายดายมากๆเลยนี่ฮะทุกคนบรรยากาศห้องนะฮะสวยฮะบอกต่อให้โลกรู้ว่าเห็นไหมนี่สวนป่าเดินไปก็แม่น้ําเจ้าพยาละแล,แลไอคอนสยามก็นี่เองทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมถนนกรุงธนบุรี แล้วไปตรงนี้ก็บ้านขาหมูนี่ฮะเราจะลอดสะพานเนี่ยไปในสวนทะลุนี้เลยทุกคนทะลุฝั่งนี้เลยนะฮะห้ะองหลากหลายนะครับทุกคนคมีกว่าเป็นส่วนตัวมากๆมาเราข้ามไปฝั่งหน้นกันจะไม่ไปไอคอนแล้วนะฮะตรงไปเลยหาคข้ามแม่น้ําเจ้าพระยากันเลยไปนี่นะครับสะพานตากสินข้ามแม่น้ําเจ้าพระยาเดี๋ยวเดินเข้าทะลุสวนป่า,าเจริมพระเกียรติเลยตรงไปนี้เลยเข้าไปในสวนเลยครับ ทุกคนสวนป่าเฉลิมพระเกียรติฮะนี่ฮะซอยเจริญนครสิบสทับหนึ่งที่เราออกมาเมื่อกี้แล้วก็ไอคอนสยามเห็นไหมฮะนิดเดียวประมาณร้0ย0 0เมตรนี่คือสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสะพานสาทรน,นั่นเองซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่6ของประเทศนะครับทุกคนเราจะเข้าไปที่สวนป่าเพื่อทะลุเพื่อจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโดยที่ไม่ต้องออขึ้นขับรถลงไปนะรเราจะเดินข้ามครับทุกคนนะฮะ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่9นีงมาเปิดเมื่อปี2525 25นะฮะเป็นปีที่ครบ200ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะสะพานแห่งนี้เห็นไหมฮะทุคนเราไม่ต้องขับรถทเราจะเดินข้ามไปเห็นไหมแล้วก็สวนป่าแห่งนี้จะเปิดตั้งแต่ตี5ปิด3ทุ่มทุกคน,นะฮะมีคนมาเล่นตลอดเวลาและบรรยากาศโรแมนติกมากๆทุกคนอยู่ใ,นในกล้กับ d e c o d ู Hostel นะฮะใกล้กับไอคอนสยามใกล้กับบ้านขาหมูแกงใต้ที่อร่อยที่สุดมีความสุขคาเฟ่สาขาที่ดีที่สุดในสองสาขาที่เราไปมานะแต่มีสาขาที่ดีสุดอีกเจ้าหนึ่งก็คืออ๋อที่พิษณุโลกก็คือมีความสุขคาเฟ่บริการดีมากคือบางคนแบอบกเอา้าแล้วทำไมสาขาอื่นไม่ดีก็บางสาขาบางทีเราเข้าไปทักไปทายไปไปซื้อบริการประมาณนี้ของดื่มเมนู่างทีพนักงานหรือว่าเจ้าของสาขาเขาก็ไม่ได้ ที่จะคุยให้มันรู้สึกว่าเขาบริการดีจริงไงแล้วก็จะบอกเฉพาะสาขาที่ดีๆอู้ยเนี่ยผู้ชายเล่นตะก้อนนะฮะนี่ฮะถ้าจะเดอเจอมาเจอผู้ชายเซ็กซี่เล่นตะกอก็ที่นี่ก็มีนะฮะนี่ฮะออกกำลังกายร้านออกกำลังกายก็มีฮะ,ะทุกคนนี่ฮะขุ่นดีๆล่ำๆก็มาฮะทุกคนจ้นี่นะฮะคนนี้หุ่นดีไหมฮะ ก็มาดูเขาออกกำลังกายกันทุกคนนี่ฮะเป็นตะก้อกันนะฮะตรงนี้ก็เป็นบอลตรงนี้ก็เป็นฟิตเนสนะฮะเดี๋ยวนี่ฮะแม่น้ำเจ้าพยาเห็นไหมเราจะขึ้นบันไดตรงนี้แล้วก็ข้ามฝั่งไปนะฮะทุกคนนี่นะคะสวนป่าเราเดินออกมาทางนี้ถูกไหมฮะเราก็จะเห็นท่าเรือนะฮะตากสินแล้วเราก็กําลังจะขึ้นสะพานนี่ฮะแม่น้ําเจ้าพยาเราจะข้ามแม่น้ําเจ้าพยา สะพานตากสินที่รถผ่านจาได้ไหมครับทุกคนนี่คือสะพานอย่างที่บอกแห่งที่6นะฮะส่วนถนนที่เราข้ามมาอยู่ตรงด้านหน้าไอคอนด้านหน้าโรงแรมเอ่อดโคยูโฮสเทลอ่ะเรียกว่าถนนเจริญนครซึ่งสร้างในสมัยที่เรียกว่าอะไรสร้างกรุงอ่ะเนาะเป็นเชื่อมต่อระหว่างไปบุคคลโลไปดาวคนอ,ง,องนะฮะเมื่อก่อนเขาจะตั้งชื่อว่าเป็นสภาเอา่อถนนมหาิสวรรค์เพราะว่านายกเทศมนตรีสมัยจังหวัดเป็นจังหวัดธนบุรีไงทุกคน เขาจะให้เกียรติปรากฏท่านก็บอกว่าไม่ต้องมาให้เกียรติชั้นเอาชื่อเจริญเจริญนครจะได้ล้อไปกับชื่อของเจริญกรุงของกรุงเทพเมื่อก่อนมันเป็นจังหวัดธนบุรีก็เลยเราจะได้มีจังวะถนนเจริญนครในขณะที่กรุงเทพมีเจริญกรุงถูกไหมฮะก็เลยโอเคก็เลยตั้งชื่อว่าถนนเจริญนครแต่ตอนหลังเจ้าพญามาหาสวรสดินน์นายกเทศมนตรีกรุงธนบุรีจังหวัดสมัยนั้นนะฮะก็มีการตัดถนนอีกถนนหนึง่งขึ้นมาเชื่อมต่อถนนเจริญนคร กับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะนะฮะก็เลยตั้งชื่อว่าถนนมาให้สวรค์เพื่อเป็นเกียรติท่านจนได้ทุกคนทุกวันนี้เราก็เลยมีชื่อนถนนทางอันนี้เห็นไหมฮะแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามไปโรงแรมแชงกรีล่าจากวันนั้นก็จะเป็นบางรักแล้วก็วัดนี่ก็เป็นวัดยาน,นาวาทุกคนนี่เห็นไหมฮะทองทองเนี่ยอยู่ติดกับวัดยาน,นาวาเลยทุกคนสวยงามมากนี่คือทางขึ้นที่เราจะขึ้นไปนะฮะทุกคนแล้วก็เดินข้ามแม่น้าเจ้าพระยาทุกคนนี่ฮะเราขึ้นมาตรงสะพานตากสินเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาเล่นตะก้อกันเมื่อกี้ไงนี่นะฮะนี่ฮะ,ะรถไฟฟ้าผ่านไปได้เห็นไหมครับแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมครับนี่ฮะสวนป่าเฉลิมรัคกี้เนี่ยเขาเล่นตะก้อกันข้างล่างเห็นไหมครับอุย้ยอยากแล้วข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันทุกคน ถ้าโชคดีเราก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งคู่ขนานอย่าลืมฝั่งนู้นเป็นวัดยาน,นาวาพระอารามหลวงนะครับนี่ครับเดินจากเด็กเขาดูโฮสเทลไม่ไกลเราก็จะเจอสะพานตากสินแล้วเดินมาดูวิวอย่างนี้ได้เลยแล้วข้ามฝั่งไปนิดเดียวก็จะเจอเส้นเจริญกรุงนะฮะโรบินสันบางลักไปสาธรได้ง่ายมากวัดวัดเขาเรียกวัดอะไรนะวัดอุมาเทวีก็อยู่ตรงนั้นนะทุกคน เห็นไหมฮะเสนาเฟสทุกคนซึ่งห่างจากเด็กเขาดูนิดเดียวที่เราไปกินบ้านขาหมูไปกินโจ๊กของป้าสมอนนะฮะมีรถไฟฟ้ามาแล้วค่ะมีมุนาวงเวียนใหญ่แล้วก็สะพานกรุงทนแล้วก็วัดโพนิมิตซึ่งวัดโพนิมิตรเราลงปุ๊บเราก็เดินหน่อยเดียวก็จะไปถึงวัดที่มีศา,า,าล,ลอาของพระเจ้าตากสินเจดีย์ที่พระองบรรจุพระบรมอัฐิของพระเจ้าตากศิลและอัครมเหสีชื่อว่าวัดอินทรารามวรวิหารทุกคนนี่ฮะยิ่งใหญ่มากนะคะแม่น้ําเจ้าพระยาของเรา ไปเราไปลงฟากบางรักกันนะครับนี่ฮะทุกคนอันนี้ตึกที่สร้างไม่เสร็จแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับนี่ครับทุกคนวัดยานนาวาเนี่ยฮะรถไฟฟ้าสวยไหมฮะบันตากสินจะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านชันทีทันใดก็มาเลยทุกคนยังกับรู้งานนะฮะรถไฟฟ้าเดอบีีเอสนี่ฮะนะฮะ